เอเรน
เอ เรน
เอ
เย
เรน
เย
เอเรน
<laughs>
แล้ว
ไปดูพี่ดูตีนเขาดิพี่ดูตีนเขาดิพี่
เพื่อนบายหน่อย
พี่ดูตีนเขาดิเหมือนเอาแบบกระดาษมาตัดตัดตัดอะ
ใช่เหรอ
เออใช่ใช่พี่ไปเอาอะไรมา
ไม่รู้ว่าพอเข้าพอเข้าไป skin เดิมมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นน่ากลัวน่ากลัว
เราเราต้องปล่อยเขาลงไป
มันน่ากลัวมันน่ากลัวอ่า
โปเกมอน
เราน่ากลัวจนเกินไปเด็ก
ไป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 
เกมอน
ไปไปเด็กน่ากลัวไป
ทำอะไรอ่ะคุณจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ถือกล่องคนละอันพี่ถือกล่องคนละอัน
เพื่อ
นะฮะ
ถือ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 กล่องถือกล่องพี่ยาด้วย
อ่ะ จับไว้หรือถือหรือยกหรือไง
อ่าจับไว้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 
ไอ้เหี้ย
ไม
แม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
่
โดนหลอกพี่เหี้ยมันหลอกเรา
ไปเริ่มเกม
อะไรอ่ะ
อันนี้มันอันนี้มันแชมป์เฉียนแชมป์นี่หว่า
ใช่ใช่ไม่ไม่มันคือทีวีแชมเปี้ยนเว้ยเฮ้ยกูมาแล้วเว้ย
เฮ้ยทีวีแชมป์ไม่ใช่พี่
ทีวีแชมเปี้ยนไม่ขายของไอ้วินเลย
ไม่ใช่ทีวีแชมป์เปียนมัน
ทีวีแชมเปี้ยนไงคำ
ทีวีแชมเปี้ยนไม่ขาย
ไม่
กิ้ง คำกิ้งลิงกับหมาไง
มันขายของทีวีแชมเปี้ยนอ่ะ
เออเออของกินนี่ก็หมานี่หว่าใช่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 
ไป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  ไปไปไปเฮ้ยพี่เหี้ย
สภาพเดินยังไม่ตรงเลย
เพื่ออะไรวะ
ไปแล้วเด้อ
มันมีตั้งค่าอยู่นี่หว่าถ้าจำไม่ผิด
แม่
อ่า
นะ
สุดท้าย
ยูโคตรไว
ผมจะทำให้มันช้าก็ได้ นี่แหละมันจะช้าเพราะอย่างนี้แหละ
โยนแม่งทิ้งน้ำไอ้เหี้ยไส้แม่งไอ้เหี้ย
อย่านะอย่า
อย่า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  อย่า
ไม่ทำผมมาไม่ทำผมมา
อย่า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 
โอ้ยโอ้ย
ได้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 
เย้
ไปเว้ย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 
มีด่านยากกว่านี้ป่ะเนี่ยอยากได้ด่านยาก
มาครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แบ็คได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แบ็คได้อยู่
กว่านี้ อยากได้ ไป
เออมึงรอดมึงรอดแบ็คมึงรอดแน่นอน
รอด
เออ
รอด
มามาเร็วมาเร็ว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 
แม่แค่ตัวเองก็ขึ้นยากอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเรา เหี้ยมึงดึงตัวตัวเองขึ้นได้เว้ยเออน่ะมันดึงได้มันดึงได้
ต้องมีคนเสียสละ
ดึงขึ้นได้ดึงขึ้นได้
ไป
ยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้
โอ้ยไม่ยอมแพ้ว่ะ
ยอมแพ้ เคยเคยคนยอมแพ้แล้วไปแล้วไปเขาจะใช้ก่อนปะล่ะ
ขึ้นเลยอ่ะ ไปพี่สวยพี่เออนั่นแหละพี่
ตกตกไงก็ตก
เฮ้ย
เออ
เอ้ยสวย
ไอ้เหี้ยไม่รอดดีว่ะ
สวย
เฮ้ยยอมแพ้ว่ะโอ้ไม่ชอบเลยว่ะ เออ โอ
เร็ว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 
้ มันทำไมเร็วจังอะ
ย่าต้องผ่านเองนะย่าไม่มี save นะไม่ไม่
เออ มาถึงก่อน
save ให้นะ
ไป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 
ได้มาถึงก่อนจะจะไม่ save ให้นะ
ไม่ save ให้นะมึงต้องผ่านเองนะ
เราไม่ save ให้ด้วย
ไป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 
ทุกคนต้องผ่านมาให้ได้แค่นั้นเราจะรอ
ได้
พี่ยาทำอะไรอ่ะพี่ยาทำอะไรอยู่นิ่งๆอ่ะ
ย่าอย่าเอ เอฟ เค
ทำอะไร
โอ้ยถ้าผมผ่านทีเดียวผ่านพี่
อย่า อย่ายังไม่ได้ save ไอ้สัตว์อย่ากูขอร้องกูขอร้องอย่ายังไม่ได้ save ยัง save เลย ไอ้เหี้ยมึงแกล้งมึงไปแกล้งพี่ยานู่นไปเหี่ยวกูไปแกล้งพี่ยาไป
เอาเออเออว่ะ
ไปแกล้งพี่ยาเออ
อ่า
พอมาถึงปุ๊บดึงลงเลย
อ่า มาดิพี่ยามาดิมาดิมาดิ
เออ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 
พี่ใหญ่แม่คือคือกลัวจัดเลยดิ
พอดึงปุ๊บดึง
เราไป ก่อน
มึงป้องกันตัวไว้ก่อนไอ้เหี้ย
ยกไว้ก่อน
เฮ้ยจะตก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 จริงจะตกจริง
เฮ้ยเรา ดึงดึงดึงเดี๋ยวกูดึงแขนพี่ไอออกดูนะออกได้ปะ
เออเออเออลองดึงลองดึงลองดึง
ดึงดึงแขนดึงแขนเออมึงมึงดึงตัวกูดึงแขน
อ่าได้ได้ได้ลองดึง
เอ
จ้า
ผ่านก่อนนะผ่านคนแรกเหรอผ่านคนแรกเหรอ
อ เออทำไมมันมือเหนียวจังวะเฮ้ยเฮ้ยหลุดเลยเฮ้ยหลุดเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเฮ้ยเขากูอยู่
ผ่านคนแรกเหรอเฮ้ยหลุดเลยหลุดเลยหลุดเลย เอาเลย ลง
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่
อ้าวตกอีกแล้ว อ้าวตกอีกแล้ว
ไอ้
ไปพี่ไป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 
เออเออไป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 
ไปแล้ว
ทำไมผมตกวะ
ไอ้เหี้ย ทำไมกูล่วงวะเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปพี่ไปทีไปทีละคนทีละคน
เป็นไงย่า
เหลือกูคนเดียววะเนี่ยเหี้ยแบ็คแม่งผ่านแน่เลยอ่ะรอกูด้วย
ธรรมดาน้อง
เออไอ้เหี้ย
ธรรมดา กากืนเอเลนกา
อิน
ดึง
กืน
ดึงพี่ย่าลงดึงดึง
สัตว์เอ้ยเอเลนเยกากเอ้ยเยเกอร์
ดึงดึงเร็วดึงดึงดึง
ดึงไม่ได้เขาเขาเขากรอบมาแล้ว
ดึงมาเป็นเพื่อนกู มึงหาวิธีมึงหาวิธีอะไรก็ได้ให้ใครสักคนมาเป็นเพื่อนกูเร็ว
ไม่ได้มันดึงไม่ออกเกมเนี้ยยังไงก็ดึงไม่ออก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ง่ายพี่
เป็นโคตรยากอะจะบอก
อะไรอ่ะ
คำว่ายากคืออะไรวะ
โอ้ย
คำคำว่ายากคืออะไร
เทค
ยากกว่านั้นอ่ะ
คำว่ายากคืออะไร
เทคเดียวผ่านนะ
นี่นี่นี่เขาผ่านด้วยตัวเองดูดิมานี่ ปักปัก
เอ้
เออสวยไปไปไป
ย มันง่ายมันง่ายมันง่าย
อ๋อ เออมันเด้งจังวะตรงนี้มันเด้งจังวะอะไรวะ
มันง่ายมันง่ายมันง่ายมัน
เออ
เฮ้ย
ง่าย
เฮ้ย
เออสวย
เทคเดียวผ่านครับเทคเดียวผ่าน
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ โดยเขารู้โดยเขารู้นี่แหละ
เฮ้ยพี่ต้องเข้ารูต้องเข้ารู มันก็ง่ายๆเองดีกว่าพี่อย่าขวางโลกพี่อย่าขวางโลก ไม่ได้อยู่ได้อยู่ว้ายปล่อยมือทำไมล่ะเหี้ย
เวียน
เฮ้ยขึ้นได้
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
เราหลุมไปเลยเราหลุมไปเลยไป ด่าต่อไป อ่ะ
เอาเอาเฮ้ย
ฮะ ฮะ
ดันใหม่ดันใหม่ดันใหม่
อะไรอ่ะ
ทำไม
ปะวะ
ทำไมมันแปลกๆวะทำไมมันมันเหมือน
ด่านเดิมจะ
ด่านเดิมนี่สัตว์
เดิมว่า ภรรยามาทำไมวะเนี่ย
อ้าวด่านเดิมดีกว่าอันนี้เป็นด่านต่อไปนะครับแต่ว่าเป็นอีกแมปหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกันนะ
ไปเลย
ปั๊บแบบเนี้ยเอ้ย
อย่าเพิ่ง save อย่าเพิ่ง save อย่าเพิ่ง save
มึงเสียนะน้อง
เออ
เฮ้ย เฮีย แม่งโคตรยากเลย
ง่ายง่ายพี่ดูนี่พี่ดูผมนี่ นี่ฮะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
พี่ดูนี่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 
เฮ้ย กูข้างฝาไอ้เหี้ย
เฮ้ยนิดเดียวเองอะแขนน่ะ
เฮ้ยแบ็คผ่านได้เหรอแบ็ค
ยัง
ไม่ผ่านไปแล้วพี่
ได้แบ็ค เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไปแล้วจู้
เฮ้ย
ใช่สองคน
อย่าไป
อ้า อย่าลง
เป็นไงแบ๊ก
ลงน้ำลงน้ำเหรอ
ไอ้แบ๊กกลับมาแล้ว
ไอ้เหี้ยลงน้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่กูไม่กล้าไปเลยเนี่ย
Two thousand years later.
มึงมั่นใจมากเลย
เหมือนมั่นใจเกินอ่ะ
พี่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 จริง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 
เออ
เฮ้ยไปได้แล้วเฮ้ยไปแล้วจ้า ตกน้ำอีก
มันเสีย
กูได้แล้ว
<laughs> ตกน้ำเหรอ
เย็นแม่ติด
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมันมันไปสุดแล้วนะทำไมตกน้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาไงอ่ะขึ้นไปใช่ปะ
ใจเย็นดิพี่เดี๋ยวให้มันให้มันสุดก่อนให้มันสุดก่อน
เย้เนี่ยกูขึ้นไปแล้วไอ้วันเนี้ยเกาะเกาะวะหรือไม่ต้องเกาะวะ
ให้มันสุดก่อนโอเค พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
ส่งส่งพี่มาหน่อยส่งพี่มาหน่อยน้อง
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
เฮ้ยวู้ฮู
เอ้ยตก้น้ำไหม
เว้นถึงเปล่า
ตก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 
ตกน้ำอุ้ยเราต้องทำยังไงวะเนี่ยมัน
แต่แต่มันคือผ่านแล้วมันเหมือนมันเหมือนมีกำแพงอยู่มันมันสุดแล้วมันสุดแล้วมันสุดแมปละ
อ๋อกูรู้แล้วเห็นนี้ป่ะแบ็คมันต้องเอาไปทำลายกระจกเห็นป่ะเนี่ยไปทุบกระจกอ่ะมันจะเปิดนะ
เออ
อ๋อเอาไปด้วยเอาไปด้วยปะ
มันเป็นกระจก ใช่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 
ไอ้เหี้ยแล้วส่งกูลงน้ำไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไว้เดี๋ยวกูไปทุบเอง้กูไปทุบเอง
โอ ย ไอ้เหี้ยส่งกูไปลงน้ำแทนที่จะเอานั่นไปทุบกระจกไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ว่าอยู่มันมีมาทำไมวะมันเอามาด้วยทำไมอะไรเงี้ยหรือว่าเอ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 าอันนั้นไปอันเดียววะพี่
เออว่ะ
เอออันนี้ไปไปทุบกระจกก่อนป่ะ
เอาอันนั้นไปอันเดียวไม่ไม่ต้อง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 ถือไปไม่ต้องถือไปโอเคเอาพี่เอาเลยพี่
เออเอาไปเอาเดียวก่อนไปเดียวก่อน
อ่าโอเค
เอา กดเลยพี่
กดตรงไหนอะ
นั่นแหละคันเอา
เนี่ยเหรอ
เออคันเอาไป
กระจกมันแตกเราจะได้บันด่านต่อไปปะ
เออ
เออ
มาแล้ว
เพลงเออ
เอ อ
แตกแล้วด่านต่อไปปะข้างหน้า
ใช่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 เฮ้ยพี่ไอ้
ใช่ใช่
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เก่งว่ะ มา
เออ ยากได้ยากกระโดดมาด้วยกระโดดแล้วมันจะได้ไวๆไว้ไว
สู้สู้พี่สู้สู้พี่สู้พี่
วิ่งเฉยๆไม่ทันเชื่อกูเออไวเห็นปะ
เออ นั่นแหละเอาหายไปไหนอะ
ไว
ตีกำแพงตีกำแพงพอดี
หาย
ดูขวาปุ๊บหยุด
หยุด หย
อันนี้ไปซ้ายุ
มา
ด
วิ่ง
วิ่งดูดูดีดีดูดีกาจังหวะ
หยุด
เออดูฝั่งนึงดูฝั่งนึงดูฝั่งนึง
เฮ้ย เฮ้ย
หยุด
เยโด
เยโด
เย้ พี่พี่พี่เราไปก่อนไหม
เออเออพี่ไปพี่ไปพี่พี่ไปยืนรอก็ได้
พี่ไปแล้วพี่เอาคันเอาขึ้นเองได้เลยพี่เฮ้ยอย่าอย่า ไอ้ทางขวาน่ะไอ้ทางขวาน่ะอ่ะเอาเอามือเอามือไปแตะเอามือไปแตะเอาขึ้น
ใช่เหรอตายแล้ว
ให้ให้
ได้
อ่าโอเคให้กูแตะให้ไปละ
อ่ะ เออพี่พี่พี่ไอทำดีกว่างัดขึ้นงัดขึ้นเออสวย
เออ
ด่านต่อไปโว้ยมาแล้ว
เฮ้ยยังไม่ save <laughs> ยังไม่ save
<coughs> มันไม่ save นะมันไม่ save นะ
มันไม่ save แต่ด่านเออมัน save ด้วยว่ะตั้งแต่ด่านนั้น
หายแล้ว
หรือให้เข้าไปอ่ะเข้าไปเลยปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เข้าไปคือเข้าไปคือเส้นชัยหรือเปล่ากูว่าเส้นชัยกูว่าไม่ใช่ด่านต่อไปกูว่าเส้นชัยเชื่อกูปะ
เข้าไปก็ได้ เออ
ต้องถามพี่ยาก่อนว่าเขาจะยังไง <laughs> ให้เรา save หรือเปล่า
ยังไงยอมแพ้ไหม
โอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วเนี่ย
อ๋อ
เซ็ตแม่งเอ้ย
ไหนอะ <laughs> ตกไปอีกรอบ
เหี้ยหัวล้าน
ติดปะ
เดี๋ยวพี่ไอ้ไปไปไปต่อนะพี่เดี๋ยวผมเอาเอานั้นลงให้เ
<laughs>
อ่าได้
พราะว่าผมทำเป็นเดี๋ยวไปคนเดียว
ผมเอาผมเอาเศษกระจกกันพี่ไอไว้ก่อนดีกว่า
อย่า
<laughs>
มันจะโดนผมมาดิ
ดึงเศษกระจก
เย้
ล่วงลงน้ำล่วงลงน้ำเอ้ยแล้วกูบักเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย What the fuck
อุ้ยกระจกบานใหญ่
ว่าอ่ะมือเราพนันกูว่ามึงว่ามีต่อปะวิน
ผมว่าไม่น่ามีต่อว่ะดูทรงนะ
<laughs> กูก็ว่างั้นอ่ะกูว่าคนก็ตายกันแบบเนี้ยเยอะตรงเนี้ยน่าจะแบบไม่ไหวกันแล้วอ่ะ
เออหัวร้อนหัวร้อนอยู่เหมือนกันนะผมว่า
ใช่
เฮ้ยนี่ไงมันมันดูเป็นมันดูเป็นเหมือนแบบช่องว่างให้โดดลงไปเฉยๆนะพี่ดูดิ
ใช่
เออ
ไปแล้วจ้าคนเดียว
ไม่มีตอบเฮ้ย
เออตกตายไอ้พี่
ไม่มี
<laughs> อ้าวมึงตกตายได้ไงอ่ะมันไม่น่ามันไม่น่ามีด่านต่อนะดูทรงเลยผมว่าเนี่ย
ใช่กูก็ว่างั้นแหละ
พี่ไปเลยพี่เลยพี่ไปกันเลยพี่ไปกันเลย
ไปเลยปะเนี่ยมึงไปก่อนเลยวิน
ไปเลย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 ไปดูไปดู
เหมือนมันไปเรื่อยๆอ่ะ
แล้วไปยังไงต่อตรงเนี้ย
ฮะเรากำลังร่วมแบบไรที่สิ้นสุดอะวิน
เดี๋ยวผมพาพี่ขึ้นให้เดี๋ยวผมเอานี้ลง
ไม่เห็นก้นเหวแต่เราว่าชนะแล้วแหละวินตอนเนี้ยไม่มีก้นเหวอะ
เออมันเหมือนไม่มีอะไรเลย
ใช่มันชนะแล้วนะกูว่า